สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็คือสิ้นปีพอดีนะคะ จะได้เงินเท่าไหร่กันบ้างและกดเงินสดได้หรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่ากดได้จะได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ซึ่งนางสาวทิวาพรผาสุขนะคะ รองอธิบดีกรมบัญชีกลางโฆษกกรมบัญชีกลางนะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มีผู้มีสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งในเดือนธันวาคมนี้จะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นมานะคะ เป็นวงเงินนะคะ สิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไปก็คือวงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนั่นเองนะคะ แล้วก็วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือนค่ะ วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ในวันที่ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงิน หนึ่งหมื่น บาทรอบเก็บตกครั้งที่สามนะคะ จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีค่ะ เฉพาะผู้ที่ทำบัตรหรือว่าต่ออายุบัตรคนพิการภายในวันที่ สาม ธันวาคมนะคะ ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนแก้ไขบัญชีภายในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกเจ็ด นี้นะคะ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เป็นคนพิการซึ่งเป็นมีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ และก็ได้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน ที่ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังค่ะ วิธีลงทะเบียนส่วนลดค่าไฟบัตรคนจนเดือนธันวาคมนะคะ ผู้ใช้ไฟฟ้าในกทม สมุทรปราการนนทบุรี ลงทะเบียนที่การไฟฟ้านครหลวงนะคะ สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าในต่างจังหวัด ลงทะเบียนที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ ส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อ ต่อเดือน ต่อ ต่อครัวเรือนนะคะ ลงทะเบียนขอรับสิทธิน้ำประปาฟรีตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม หกหก เป็นต้นไปนะคะ โดยต้องเป็นผู้ใช้น้ำประปาตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ค่ะ กรณีใช้น้ำประปาเกิน หนึ่งร้อย บาท แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท จะได้รับสนับสนุนวงเงิน หนึ่งร้อย บาท โดยส่วนเกินก็ต้องชำระเองนะคะ กรณีใช้น้ำประปาเกิน สามร้อยสิบห้า บาท ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะต้องเป็นผู้ที่จ่ายค่าประปาเองค่ะ สำหรับวิธีลงทะเบียนส่วนลดค่าน้ำประปานะคะ ก็คือผู้ใช้น้ำประปาในกทม สมุทรปราการ นนทบุรี ก็ไปลงทะเบียนที่การประปานครหลวง ส่วนผู้ใช้ประปาในต่างจังหวัดลงทะเบียนที่การประปาส่วนภูมิภาคนะคะ และนี่ก็คือเป็นรายละเอียดของการ ของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ รายละเอียดของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ